กับหลายคนใช้งาน iPhone 17 นะครับ แล้วก็ต้องการต่อจอหน้าจอขึ้นไปยังมอนิเตอร์นะครับนี่ครับ เราต่อขึ้นไปยังมอนิเตอร์นะครับ เราใช้ตัวอะแดปเตอร์ C Hub นะครับ ก็คือ Type C ต่อไปยัง hub ของ Xiaomi ตัวนี้นะครับ ที่เป็น USB A แล้วก็พอร์ตชาร์จในตัวด้วยนะครับ ของ Xiaomi นะครับ ก็ต่อ ซ้อนหน้าจอได้ปกตินะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรา ให้ดูนะครับ แตะเพื่อ อนุญาตการใช้งาน ในการเชื่อมต่อนะครับ นะครับตอนนี้เราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ซ้อนหน้าจอขึ้นมอนิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ ใครสนใจอยากจะต่อหน้าจอ ผ่านสาย Type C นะครับ บางคนอาจจะใช้ C to เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เลยก็ได้เลยนะครับ แต่ หากใครต้องการ hub แล้วก็สามารถชาร์จ ไปในตัวได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราชาร์จให้ดูนะครับ นะครับ ก็ชาร์จไปในตัว ก็ไปครับ ชาร์จไปด้วยได้นะครับ นะครับขณะที่ตอนหน้าจอเราก็ชาร์จไปด้วยผ่าน hub ของ Xiaomi นะครับเพื่อนๆเห็นว่า นี่ครับกำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ใครสนใจ iPhone 17 Hub นะครับหรือว่ามอนิเตอร์ต่างๆก็ดูใน description หรือว่าในคอมเมนต์ได้นะครับ เรา หมุดไว้ให้นะครับ